สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอะไรอะ ลง PixelExperience Android สิบสองจุดหนึ่ง เป็นแบบอ่า GSI ROM นะครับ ผมก็จะมาลง GSI ROM นะครับ ก็แบบทำได้นะครับ ผมก็แบบสามารถที่ที่จะแบบยังไงอะก็ทำได้เลยนะครับ ก็ผมก็จะมา Flash GSI ROM นะครับ ว่ามันจะบูตเข้าไหมนะครับ โดยการใช้ Vendor ของ ROM เดิมนะครับ โอเคนะครับ ก็ก็มาลองทำกันดูนะครับผมอันนี้คือแต่ต้องบอกกันก่อนว่าอันนี้คือผมก็ลองวิธีทำให้ดูเลยนะครับผมผมก็จะมาบอกวิธีว่าวิธีลงนะครับผมลง GSI ROM นะครับอ่านะครับผมก็ประมาณนั้นเลยนะครับผมก็ผมก็จะมาทำการลงนะครับ ก็ก็ก็ตามนั้นแหละนะครับผม โอเคก็มาเริ่มกัน let's go เลย อ่าโอเค ผมได้ทำการเช็คมาแล้ว ปรากฏว่า Vendor มัน สามสิบสอง บิต แต่ผม flash ผมจะ flash GSI ROM เออ flash GSI ROM PixelExperience สิบสองจุดหนึ่ง แต่มันเป็นไฟล์แบบ ARM หกสิบสี่ บิตนะครับ ซึ่งก็คือเท่าๆที่ผมดูมาแล้ว เท่าที่ผมดูมาแล้วนะ ก็คือยังไงอะไม่ไม่ผ่านแน่นอนนะครับผม เพราะว่า Vendor สามสิบสอง กับระบบ System หกสิบสี่ บิตเนี่ย Vendor สามสิบสอง บิต ระบบ หกสิบสี่ บิต มันไม่ถูกกันนะครับผม อันนี้คือ อันนี้คือ Vendor สามสิบสอง อันนี้คือ System หกสิบสี่ เวลามาถูกกันปุ๊บ อาจจะทำให้คือมันบูตไม่ไม่ติด แต่มันบูตไม่เข้าระบบนั่นเอง มันบูตไม่เข้าระบบนะครับ ก็คือทำได้ไหมทำได้ เราก็ต้อง flash อ่า flash GSI ROM อ่า flash GSI ROM แล้วก็ Vendor หกสิบสี่ บิตเข้าไปด้วยนะครับ คือผมก็จะแบบมาทำการมาเริ่มเลย อันนี้คือติดตั้งที่ ดับเบิลยู อาร์ พี เรียบร้อยนะ โอเคมา อ่า โอเค มาทำการ flash GSI ROM เลยนะครับ โอเค อันนี้คือผมได้ติดตั้งที่ ดับเบิลยู อาร์ พี เรียบร้อยนะครับ ก็คือผมจะมาติดตั้งบน Samsung Galaxy เจ หก นะครับ ติดตั้งบน Samsung Galaxy เจ หก เท่านั้นนะครับผม อันนี้คือให้เราติดตั้ง ที ดับเบิลยู อาร์ พี อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม ก่อนที่จะทำนะครับ ถ้าไม่มี ที ดับเบิลยู อาร์ พี ไปดูคลิปนี้เลยนะครับผม แต่ต้องใช้คอมเท่านั้นนะครับ โอเค ก็มา กดปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่ม power กดพร้อมกันเลยนะครับ อ่า ปล่อยปุ่ม power ออก เพิ่มเสียงกดค้างไว้นะครับ อ่า รอสักครู่เลยนะครับ อ่า ปล่อยปุ่ม power เลยนะครับ อ่า เราก็ทำการสไลด์นะครับ อืม โอเค ก็อันนี้คำเตือนเลยนะครับผมก็ระวังข้อมูลหายนะครับ อ่า นะครับผมก็ให้เรา backup ไว้นะครับผมตั้งแต่แรกตอนที่เราลง ที ดับเบิลยู อาร์ พี นะครับ มา มาที่ Wipe นะครับผมมาที่ format data ให้เราพิมพ์คำว่า yes นะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกนะครับ อ่า แล้วก็กด back กลับมากดกลับกลับมาแล้วก็อ่า swipe to factory reset ไปเลยนะครับ อ่า กด back ก็กด อ่า advanced wipe ให้กดที่ อ่า Dalvik ART cache cache system Vendor O D M data แล้วก็ internal storage แล้วก็ทำการสไลด์เลยนะครับ เลือกตามผมนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วกดปุ่ม Home กลับมานะครับ เพื่อเข้าสู่หน้าหลักนะครับ จากนั้นก็ให้เรา อ่านำสายชาร์จเนี่ย อ่า สายชาร์จเสียบที่คอมนะครับผม ก็ให้เรามาทำการเสียบเข้าไปเลยนะครับผม เสียบกลับเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ อ่า เสียบปั๊บเข้าให้ เรียบร้อยนะครับ ก็มา มาดูเลยนะครับ นี่ มานะครับ โอเค มา พี ซี เครื่องนี้ อ่า เดี๋ยวดูไดรฟ์เนี่ยไดรฟ์นะครับ โอเค อันนี้คือมันมีสองก้อนนะมันมีสองก้อนอะไรเงี้ยมันบั๊กอะมา มาที่ this พี ซี หรือ พี ซี เครื่องนี้นะครับผม แล้วก็หยิบโทรศัพท์มานะครับ แล้วก็มาที่เมาส์ แล้วก็มา disable เอ็ม ที พี แล้วก็ enable เอ็ม ที พี นะครับ มาวางแล้วก็เข้า drive นี่อีกที อ่า เรียบร้อยก็ให้เรานำย้ายไฟล์ตัวไฟล์อะไรนะ universal เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ repatitioner นะครับผม อ่า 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 แล้วก็อะไรนะ universal ใช่ไหม u universal อ่า ไฟล์นี้นี่แหละ ไอไฟล์นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ย้ายไฟล์เข้าตัว Galaxy เจ หก หรือ Samsung Galaxy เจ หก เข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วมากดดูได้เลย เนี่ยได้มาแล้วนะครับ มา โอเค อ่า มา เริ่มเลยนะครับ โอเค กดปุ่ม Home กลับมาแล้วก็มาที่ Install นะครับ อ่า มาที่ Install Image นะครับ อ่า ถ้ามันไม่ขึ้นก็มา select storage ไปที่ internal storage กดโอเค อันนี้มันไม่ขึ้นลองลอง reboot ใหม่นะครับอ่ากด reboot แล้วก็กดอ่า reboot อ่าไปก็กด recovery แล้วก็ทำการสไลด์เลยนะครับอ่ารอสักครู่นะครับผมเสียบสายชาร์จค้างไว้ก่อนเลยนะครับรอสักครู่ก่อนเลยนะครับ รอรอไปก่อนเลยนะครับผม อืมรอสักครู่นะครับ นะครับผมรอสักครู่เลยนะครับ อ่าแล้วก็ทำการสไลด์นะครับ อ่า มาที่ install ดู อ่า มาแล้วนี่ไง นี่ไง มาแล้วนะครับผม กด กดไฟล์นี้เลยที่เราย้ายมา แล้วก็ทำการสไลด์นะครับ สไลด์ไปเลยนะครับผม โอเค จากนั้นก็รอสักครู่ไปเลยนะครับ โอเค รอสักครู่นะครับ มันกำลังรีเซ็ต อ่า มันกำลัง repartition นะครับผมกำลังเซตค่าของตัว อ่า เซตค่าของตัว อ่า partition ของมันนะครับ อ่า เสียบสายชาร์จค้างไว้เลยก็ได้นะครับ อ่า เครื่องก็จะถูก reboot กลับเข้าสู่ recovery mode อีกครั้งนะครับ อืม อ่า นะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับ อืม แล้วก็ให้เราทำการสไลด์เลยนะครับ โอเค แล้วก็มาที่ wipe นะครับ นะครับผม แล้วก็พิมพ์ อ่า ไม่ใช่ดิ กดที่ format data แล้วก็พิมพ์ว่า yes นะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกเลยนะครับผม อ่า กด back กดปุ่มกลับ แล้วก็ทำการสไลด์ไปเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้ว กด back กลับมา มาที่ advanced wipe มาที่กดตามผมประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด อย่างนะครับผม กด W A R T cache cache system อ่า Vendor O D M data internal storage นะครับ โอเค แล้วก็ทำการสไลด์เลยนะครับผม เมื่อล้างสำเร็จเรียบร้อยแล้ว กด back กลับมา แล้วก็กดปุ่ม home กลับมานะครับ จากนั้นก็ให้เราไปย้ายไฟล์นะครับผม โอเค เสียบสายชาร์จไว้ดีๆนะครับ โอเค ย้ายไฟล์ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ย้ายไฟล์เข้าไปนะครับ โอเค เนี่ย ไฟล์นี่แหละ โอเค ย้ายเข้าตัว Samsung Galaxy เจ หก หรือ Galaxy เจ หก นี่แหละ ย้ายเข้าไปเลยนะครับ โอเค ย้าย รอสักครู่ รอนะครับ รอเลยนะครับผม ไม่มีปัญหา รอซะเลย อ่า รอนะครับ เดี๋ยวเร่งความเร็วของคลิปไปก่อนนะ โอเค ไป อ่า เรียบร้อยแล้ว แตะหน้าจอหนึ่งที แล้วก็ทำการสไลด์เลยนะครับ อ่า ไฟล์หนึ่งมีอีกนะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่า ไฟล์นี้นี่แหละเนี่ย ไฟล์ Vendor ย้ายเข้า Galaxy เจ หก หรือ Samsung Galaxy เจ หก เข้าไปเลย นี่รอสักครู่ อ่า มากดดูข้างในได้เลย นี่เรียบร้อยแล้วก็มา ถอดสายชาร์จออกได้เลยนะ บ่ บ่เป็นหยังดอก นะครับผม บ่มีปัญหานะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ถอดสายชาร์จออกได้ก็ไม่เป็นไรเลยนะครับผม ไม่เป็นไรหรอก ก็ไม่ไม่มีปัญหานะครับผม ก็มา โอเค มา มาที่อ่า install เลยนะครับ ให้เรามาที่อ่า install image มาที่ไฟล์นี่แหละเนี่ย PixelExperience อาร์ม หกสิบสี่ เอ บี Slim กดเข้าไป กดที่ System Image นะครับ แล้วก็ทำการสไลด์เลยนะนะครับ รอสักครู่เลยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเร่งความเร็วของคลิปก่อนนะครับ ไป อ่า ถ้ามันเรียบร้อยแล้วก็กด back กลับมา กดปุ่มกลับกลับมานะครับ มาที่ install zip นะครับ แล้วก็มาที่ crDroid Vendor เจ หก แอล ที อี กดเข้าไป แล้วก็ทำการสไลด์เลยนะครับผม อ่า รอสักครู่เลยนะครับ อือหือ รอเลยนะครับ เรียบร้อยแล้ว มาที่ Wipe Cache Door Wipe แล้วก็สไลด์ แล้วก็ Reboot System แล้วก็อันนี้ถ้ามันขึ้นแบบนี้ไม่ต้องไปสนใจมัน เพราะว่ามีระบบอยู่แล้ว สไลด์สิ เออ นะครับ รอสักครู่เลยนะครับ อ่า รอเครื่องมันบูตเข้านะครับ ว่ามันจะบูตได้ไหม ติ๊กตอก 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 ตอก ติ๊ก ติ๊กตอก ติ๊ก อ่า รอสักครู่นะครับ อ่า ยังจอดำอยู่เลย เอ้ย บูตเข้าระบบ เอ้ย ตบมือโชว์เลยทีเดียวกลางคลิปกลางคอนเทนต์ <laughs> โอ้ บูตเข้าระบบจริงด้วย <laughs> นะครับ บูตเข้าระบบจริงด้วยนะครับผม โอเค ก็ไม่รู้ว่ามีบั๊กอะไรหรือเปล่า ถ้ามีบั๊กเดี๋ยวผมจะมารายงานในในใต้คลิปนะครับผมก็จะมารายงานให้เลยนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับ อืม ประมาณนั้นเลยนะครับผมก็ตามนั้นคือจบนะ ตามนั้นคือจบเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีอะไรมาก นะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็ขอแค่แบบยังไงอะแบบฟรีสไตล์ก็ตามนั้นแหละ เออ อันนี้คือ จะอ่าบูตเข้าระบบได้จริงนะครับ อ่า เลือกภาษานะครับผม โอเค อ่า เลือกภาษาไทยนะครับผม คนไทยก็ต้องเลือกภาษาไทยสิ เออ ถูกไหมล่ะ <laughs> อ่า เรียบร้อยแล้วก็กดเริ่มต้นสิ เออ กดเริ่มต้น อันนี้ไม่ได้ใส่ซิมก็กดข้ามนะครับ อ่า ตั้งค่าแบบออฟไลน์ก็ได้ อ่ะ กดต่อไปนะครับ ก็แบบไม่ไม่ไม่มีปัญหานะครับ อ่าถัดไปนะครับ มันบูตได้จริงอ่ะเพิ่มเติมอ่ะเพิ่มเติมแล้วก็ยอมรับนะครับ อ่ะเพิ่มเติม อันนี้คือมันไม่มี เออกดข้ามก็มันมีตัวเลือกให้ที่ข้ามนะ โอเค อ่ะกดข้ามไปก็ได้มั้ง โอเค อ่ะ อันนี้กดข้ามนะครับ อ่ะเครื่อง reboot เองซะงั้น เจริญ อันนี้คือมีบั๊กแล้วหนึ่งเลย คือบางทีเครื่องอาจจะ reboot เองนะครับผม บางทีนะ เพราะว่าผมเคยลองลงแล้วนะ ไอ้เนี่ย ไอ้ ROM เนี่ย ผมลงครั้งที่สองแล้วนะกับเครื่องนี้ แล้วครั้งต่อไปแต่และครั้งที่สองเนี่ยผมก็เลยแบบมาทำคลิปวิธีลงเงี้ย ก็ประมาณนั้นแหละ ก็แบบก็ไม่ค่อยมีอะไรมากละมั้ง ก็เออ ตามนั้นแหละ เออ ไปก็ว่ากันไปแหละ เออ นั่นแหละ ก็ตามนั้นแหละ อ่าฮะ เกิดอะไรขึ้น เกิดขึ้นอย่างนี้ อ่า มาละ โอเค ก็มา ดูที่การตั้งค่า อันนี้คือผมใช้ตัวขีดๆแบบนี้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมตั้งค่าก่อน ระบบท่าทางสัมผัส การนำทางของระบบมันบอโอเคสามปุ่มก็ได้มั้ง พอดีอยากใช้แบบถนัดถนัดโอเค ก็ประมาณนั้นนะครับ อืม อ่า ระบบเกี่ยวกับ อ่า เวอร์ชันของ Android Android สิบสอง นะครับ นี่ Android สิบสอง นะครับผม มันก็คืออันนี้จริงๆแล้วคือ Android สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือ Android สิบสอง แอล นั่นแหละนะครับ ชั้น kernel อืม บูตผ่าน ก็จะประมาณนั้นนะครับ อ่า กล้องใช้ได้ไหม เออ ลองดู โอ้โห โบราณมาก ไอตัวโปรแกรมกล้องอ่ะ อ่าฮะ โบราณมาก แต่ แต่มันมีบั๊กแล้วหนึ่งเลย คือ ดูยังไงอะ ดูกล้อง ดูที่กล้องดิ คือภาพเนี่ย ดู อ่ะ ดูดิ โอ้โห ภาพซะหดแบนเบ๋อเลยอะดู อันนี้มีบั๊กแล้วหนึ่งเลย กล้องยังไงไม่รู้นะ เดี๋ยวลองถ่ายให้ดู ถ่ายภาพออกมาก็จะประมาณนี้แหละ เออ มาเดี๋ยวผมถ่ายมือ ถ่ายมือให้ดูนะ อ่ะ ถ่ายแฟลชไดรฟ์ก็ได้มั้ง อ่ะ โอ้โห เสียงแช่ง นี่ประมาณนี้เลยนะปกติแฟลชไดรฟ์มันจะประมาณนี้นะ แต่นี่แบนเลย โอ้โห ยังไงอ่ะ โอ้ มาลองถ่ายวิดีโอดู อ๋อ โอ้โห วิดีโอก็พอๆกันเลย โคตรเลย นี่เหรอ แหลมเกิน แหลมแบบแหลมแบบไหน โอ้โห เสียงแช่ง โอ้โห เสียงโบราณมาก ก็พอได้นะ ฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหล test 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 อ่ะ มา ไม่สามารถเล่นวิดีโอได้เจริญไหมล่ะ อ่ะ เปิดในในไฟล์แล้วกันนะ อ่ะ
เสียงช่าง เสียงโบราณมาก ก็พอได้นะ
ดิ้นไหม ฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหล test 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 ไมโครโฟนใช้ได้ นะ ไมโครโฟนใช้ได้ อ่ะ
เสียงช่าง
ก็โอเคแหละ เออ แต่ลง ROM เนี่ย ไม่รู้ว่าจะ อันนี้มันก็มันก็ถือว่าดูลื่นๆนะ เออ มันก็ดูลื่นๆดีอ่ะ ก็จะประมาณนั้นนะ เออ ก็โอเคเลย <laughs> ถือว่าโอเคนะ เออ โอเคเลยอะ แสดงเปอร์เซ็นต์แบตก่อนนะ ก็แบบยังไงอะประมาณนั้นนะ อ่า หน่วยความจำใช้ไปก็สิบกิก ก็ประมาณนั้นแหละ ถือว่าไม่ได้ใช้อะไรเยอะมากกับตัวระบบนี้ อ่า ก็ประมาณนั้น ถือว่าเป็นงั้นไปแหละนะ ก็อันนี้ถ้าเกิดแบบยังไง ถ้ามีบั๊กอะไรเนี่ย คือเดี๋ยวผมมาบอกในใต้คลิปเลยนะ ก็ขอพอแค่นี้แหละมั้ง ก็แบบไม่ค่อยแบบดูรีวิวกับ ROM นี้อะไรมาก ถ้าเกิดมีบั๊กอะไรเกิดขึ้นก็ผมก็จะบอกใต้ใต้คลิปเลยนะ คิดดูก็ประมาณนั่นแหละ โอเค โอเค เอาละใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย โย่